สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องรพสตโคกแย้นะคะ จะเห็นได้ว่าจากหลาย ๆ EP ที่ผ่านมาเราช่องรพสตโคกแย้นะคะ มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ และทำให้หลาย ๆ คนค่ะสงสัยกันว่าพี่อิมคือใคร และทำไมเวลาทำงานนะคะ ถึงได้ดูยิ้มแย้มสดใสและมีความสุขขนาดนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับพี่อิมกันค่ะ ว่าทำไมพี่อิมมีเคล็ดลับยังไง มี วิธีการจัดการยังไงทำไมเวลาทำงานถึงได้ดูมีความสุขขนาดนี้นะคะ ไปพูดคุยกับพี่อิมกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่อิม
สวัสดีค่ะน้องแก้ม
ค่ะ จากหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมานะคะ ที่ช่องรพสตโคกแย้ค่ะ ได้ลงไป มีคนคอมเมนต์เข้ามาสอบถามมากมายเลยค่ะว่าพี่อิมคือใครทำไมเวลาทำงานได้ดูยิ้มแย้มสดใส มีความสุข วันนี้หนูก็เลยจะมาขอเคล็ดลับในการทำงานของพี่อิมในวันนี้ค่ะ
ยินดีค่ะน้องแก้ม จริงๆแล้วนะคะพี่อาจจะไม่ได้มาเป็นพยาบาลหรือไม่ได้มาทำงานสายนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าครอบครัวพี่อะค่ะเติบโตมาในครอบครัวของข้าราชการครูทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือน้องชายคือเป็นข้าราชการครูทั้งครอบครัวแต่ด้วยแม่อาจจะเล็งเห็นว่า เป็นลูกสาวก็อยากให้จะให้เป็นพยาบาลเพื่อที่จะดูแลคนป่วยหรือดูแลพ่อแม่ตอนที่แก่อย่างเงี้ยค่ะแล้วพอพี่มาเรียนพยาบาลพี่ก็รู้ว่าอาชีพเนี้ยเหมาะกับเราแล้วเหมาะกับเราเพราะว่า อาชีพนี้เป็นการที่สามารถพี่สามารถทำบุญได้โดยที่พี่ไม่ต้องออกไปทำบุญที่ไหนแต่พี่สามารถทำบุญได้กับคนไข้ที่มาหาพี่ทุกๆวันเนี่ยค่ะเพียงแค่พี่สามารถทำให้เขาเนี่ยคลายความทุกข์ลงหรือทำให้เขาอะมีความสุขมีรอยยิ้มได้พี่ก็มีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มตามเขาไปด้วยสิ่งหนึ่งที่พี่อุ่นใจในขณะที่พี่เรียนพยาบาลเพราะพี่รู้ว่าสมเด็จย่าของเราก็เป็นพยาบาล ท่านทำให้เราเห็นทำให้พี่ได้เดินตามรอยของท่านว่าท่านดูแลคนไข้ยังไงและท่านเองดูแลในหลวงของเราได้ออกมาดีขนาดไหนเพราะฉะนั้นสมเด็จย่ากับในหลวงก็เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตหรือการทำงานของพี่เช่นกันค่ะ อีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่เติบโตมาเป็นอย่างทุกวันนี้พี่ว่าคงหนีไม่พ้นพ่อกับแม่ที่เป็นข้าราชการ ที่ทำให้พี่เห็นมาตั้งแต่เด็กว่าการเป็นข้าราชการที่ดีเป็นแบบไหน พ่อกับแม่ จะทำงานเสียสละเพื่อประชาชนเพื่อสังคมแล้วก็เด็กๆของท่าน เป็นสิ่งที่ทำให้พี่ภาคภูมิใจและเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานในทุกวันนี้ค่ะ สำหรับจุดเริ่มต้นในการทำงานของพี่นะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ พี่ก็จะทำงานในโรงพยาบาลของรัฐนะคะ พี่จบคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แต่เมื่อทำงานมาสักระยะ พี่ก็มาค้นพบตัวเองว่ามีความชอบในการทำงานชุมชนมากกว่า และเพื่อให้เราเข้าใจประชาชนและชุมชนมากยิ่งขึ้น พี่เลยตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาโทสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมาทำงานที่รพ.สต.โคกแย้ค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็รวมเป็นระยะเวลา 12 ปีแล้วที่พี่ทำงานณรพ.สต.โคกแย้ค่ะ สำหรับเป้าหมายในการทำงานของพี่นะคะ ก็คือพยายามทำทุกวันให้มีความสุข ถ้าเรามีความสุขกับงานเนี่ย งานที่ออกมาก็จะประสบความสำเร็จ และทุกคนก็จะเห็นว่างานที่เราทำออกมามีความสุข แล้วงานก็จะมีคุณค่าในตัวของมันค่ะ
ค่ะสำหรับเคล็ดลับในการทำงานของพี่อิมในวันนี้นะคะ ก็คือหนูก็แล้วก็หลาย ๆ คนได้รู้ถึงเรื่องราว แล้วก็ความเป็นมาที่พี่อิมได้มาทำงานดูแลประชาชนในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ หนูก็นำไปปรับใช้ได้ อีกหลาย ๆ คนก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ยังไงวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่อิมมากๆนะคะ ที่มาให้เคล็ดลับดีๆกับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะน้องแก้ม
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย